กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ ตอนนี้เวลาตี 5กว่าๆเริ่มเสิงสางกันแล้ว ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับทางทิศตะวันออก ฟ้าคือเป็นสีนี่เนาะ FC มื้อนี้คือเป็นฟ้าสีแดงๆแบบนี้ นะครับเป็นภาพถ่ายจริงทำจริงนะครับเนี่ย ทางทิศตะวันออกโอ้คือจะแดงจึงครึง มื้อนี้อาจจะเห็นแสงแดดแสงตะวันนะครับเนี่ย เป็นภาพบรรยากาศนะครับทางทิศตะวันออกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 5กว่าๆแล้วนะครับใกล้จะสว่างเสริงสาง ทางบ้านเฮาเอิ้นเสริงสาง นั่นเป็นทางทิศตะวันออกนะครับ มาเบิ่งทิศตะวันตกนะครับ นี่ทางทิศตะวันตกนะครับก็มีแสงแดดสะท้อนขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้ ตะวันจะเริ่มโผล่นะครับนี่ทางทิศตะวันตก จะเป็นทางอำเภอไชยวานอำเภอหนองหานนะครับ บ้านแอดวิไลติดต่อเขตรอยต่อ ระหว่างสกลนครกับอุดรนะครับแอดวิไลอยู่อำเภอส่องดาว นะครับอยู่รอยต่อ นะครับ จากตัว บ้านแอดวิไลเข้าตัวจังหวัด100 กว่ากิโลนะครับ แต่ไปอุดรแค่70 กิโลนะครับไปอุดรนี่ใช้เวลา ช่วงสมัยแอดวิไล วิ่งรถขายผลไม้นะครับไปรับผลไม้ตลาดเมืองทองเนี่ย ถ้าเว้าว่าจะว่าเว้าเกินเสีย ช่วงนั้นก็หูตาดีอยู่นะครับแอดวิไลวิ่งรถนี่จากบ้านแอดวิไลไปนะครับ28 29 นาทีนะครับถึงจังหวัดอุดร เพราะว่าช่วงตี 3ตี 2ตี 3นี่ไปแล้วครับแม่บ้านนะครับตี 2ตี 3ถนนมันโล่งนะครับ ก็เหยียบแน่จักหน่อยสายตาก็ยัง สติสัมปชัญญะก็ยังคงดีอยู่ช่วงนั้นนะครับ ขาย รถเล่นะครับ แลน103 104นะครับใส่เวลาบ่ถึง30 นาทีไปอุดร นะครับ ตอนนี้ก็ยังดีอยู่ <laughs> แม่บ้านเพิ่นแสกมากตอนนี้สายตาบ่ดีบ่ดีอยู่ นะครับตอนทุกมื้อนี้ใจอ่อนแล้วบ่กล้าวิ่งนะครับรถ ย่างสิเร่งรีบอีหลีก็บ่เกิน100 120 120นะครับ ช่วงนั้นนี่ขายของกับแม่บ้านโอ้วิวสวยนะครับ FC นะครับวิวสวยมากทางทิศตะวันออกนะครับ ครับมาในคลิปนี้คือแอดวิไลเกินไว้นะครับจะมีตัวเลขแนวทางนะครับสายด่วนจากอุดรนะครับพึ่งได้มานะครับพึ่งได้มาเป็นงวดแรก ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้นะครับ มื้อนี้ก็ขอ ให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับตื่นขึ้นมาพบกับความสดใส พบกับโชคลาภนะครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆวันพุธที่1ตุลาคมนะครับรัฐบาลจะประกาศผลแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่1นะครับจังใดก็ให้ FC มีโชคมีลาภกัน ช่วงบ่ายๆนะครับให้ได้เฮน้ำกันนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าทำคลิปกับแม่บ้านอยู่หน้าบ้านนะครับก็ หาลังเสียก็เว้าผิดเว้าถูกเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า หาลังเสียทำแม่บ้านมานั่งเบิ่งแอดวิไลก็เว้าผิดเว้าถูกนะครับ เป็นโรคแพ้ผู้หญิงเว้าตัว <laughs> เว้าแนวสิเว้าผิดเว้าผิดฮะ
โรคย้านเมียบ่ เป็นโรคย้านเมียบ่ โรคย้านเมียบ่
บ่ย้าน
บ่ว่ามันย้านเมีย
ย้านเฮ็ดหยังเมียเกรงใจซื่อๆ
บ่เออว่าซั่นแหน่ เลยเว้าผิดเว้าถูก
ได้เว้าผิดเว้าถูกแม่บ้านมานั่งอยู่นำนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามื้อวันหวยออกให้แม่บ้านมาเช็คเลข
ว่ามันย้านเมียเลยเว้าผิดเว้าถูก
บ่ ย้านอยู่นะฮะลังเทีย
เลยแพ้เกรงใจซื่อๆ
ย่านขอเงินบ่ได้
บ่ได้ให้ขอจักเที่ยเดะล่ะสิไปไสมาไสก็ได้
เอาครับมื้อนี้นะครับตอนนี้ก็เท่าไรแล้วเวลา
ตี 5:30 นาที
โอ้ ตี 5:30ก็เสิงสางจะสว่างแล้วนะครับ จะสว่างแล้ว ครับมาเบิ่งกันนะครับคืออย่าไปไล่บอกนะครับจะเป็นสายด่วนจากอุดรนะครับเพิ่งได้มากงวดแรกนะครับ FC ใจดี ส่งมาให้นะครับ เอามาเบิ่งกัน
สองตัวล่าง
มาเบิ่งกันนะเซฟที่จุดไว้มาเบิ่งโอ้เป็นบนล่างบ่
เอา บนล่าง
อ๋อเป็นแนวทางบนล่างนะครับสายด่วนจากอุดร นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ FC ให้เข้าใจตามนี้คือแอดวิไลก็บอกอยู่ตลอดนะครับได้มาแบบไหน แอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับเป็นสูตรมัดรวม สูตรมัดรวมนะครับไม่มีเลขวิ่งนะครับ บ่มีเลขวิ่งนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาด่วนๆนะครับ เสาร์วันหวยออกกัน FC คุณพ่อคุณแม่ท่านใดฟันดี
ยุงกัด
คอมเมนต์มาบอกแน่เด้อนะครับคอมเมนต์มาบอกแน่
ยุงกัดละ
<laughs> เราจะได้แบ่งปันแนวทางนะครับยุ่งใหญ่เริ่มบอกนะ เขาจะเอิ้นนี่ยังยุ่งรำคาญ
อืม
แน่นบ่
เงียน
หมดรำคาญซื้อแต่มันกัดพร้อมพูนะ
ข้านซื่อๆมัน
ป้าทูคือตัวใหญ่แท้
อือฮึ
เดี๋ยวเอา FC เบิ่งกันนะบัดนี้
บ้านแอดวิไลติ
ยุ่งใหญ่อีหลีนะ FC แล้วเบิ่งแอดไม่ได้จะเอาให้เบิ่ง นะครับเนี่ย ว่าล่ะ ยุ่งใหญ่นะครับ โอ้ โถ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  ยุงใหญ่นะครับเริ่มบอกกันเวลาประมาณนี้นะครับตี 5 กว่าๆครับมาเบิ่งกัน
อ้าวมาทำไมต้องตาย
แอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับมีอยู่1 2 3 4 5ชุด มี5ชุดนะครับเริ่มเลย คู่แรกครับ คู่แรกคือ68 81 41 10โอ้1001โอ้แต่ตัวนี้กลับด้วย นะครับ1001มีแค่นี้นะครับ FC 5 ชุด เป็นสายด่วนจากอุดรนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับสายด่วนจากอุดร นะครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เด้ โมเมนต์ทับ68
จะมี68 81 41 10 01นะครับแนวทางเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับมีแค่หาชุดแค่นั้นแต่เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ
สงสัยจะออก 68
จะถูกอกโทนใจบอฝากแชร์ไปนะครับ สายด่วนจากอุดรนี่เพิ่งได้มาเป็นงวดแรกนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล ได้นำเสนอเสาร์วันหวยออกให้ FC ทางช่องได้ติดตามกันขอบบุญขอบคุณมากๆเลยนะครับ
87
ลงให้วันที่ครับมือนี้เป็นวันที่1เด้อ FC ที่แอดวิไลเขียนเป็นหลักฐานก็คือ มันมีดราม่านะครับหลังจากหวยออกแม่นตลอดพันว่านะครับ มันกะคนเฮานะครับกะมันบ่รู้ว่าจะโกหกกันไปเฮ็ดหยังนะครับแอดวิไลบ่มีการโกหก ลงให้วันที่1นะครับก็เลยลงเป็นหลักฐาน นะครับบ่จะตอบคอมเมนต์ที่เพิ่นว่าแม่นหลังหวยออก สรุปแล้วเพิ่นก็คือ อาจจะไม่เป็น FC ของเรานะครับก็เขามาคอมเมนต์มาก่อกวนนะครับ นี่ครับคือตัวเลขแนวทาง สายด่วนจากอุดรเป็นครั้งแรกนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้5ชุดนะครับบนล่าง สำหรับคลิปนี้นะครับ แอดวิไลจะจากลา FC กันไปเดี๋ยวล่อเบิ่งว่า ผู้ใหญ่ใจดีสายใดสิส่งมาให้นะครับสอบวันหวยออก ถ้ามีแอดวิไลก็จะรีบลงให้ถ้าไม่มีนะครับก็คงจะเป็นคลิปสุดท้าย ในเสาร์วันหวยออก1 ตุลาคม 2568 แอดวิไลขออำนวยอวยพรให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคน โศกๆมันๆลำรวยเจอกัน16 ตุลาคมนะครับถ้าบ่มี แนวทางมาอีกนะครับ จากลากันไปสวัสดีครับ